สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้มะนาวสิพาไปเอาใบตองมาเฮ็ดห่อหมกไก่เด้อจ้า ไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้า ไปเลยจ้า นี่สิเป็นมุมหลังบ้านเด้อจ้า ไปเอาใบตองกล้วยเด้อจ้า อยู่มุมหลังบ้านเราเอง มีหลายพี่น้องใบตอง ดึงเอาดึงเอาเลยจ้าพี่น้อง เอาไปกะบ่ได้ตากแดดเนาะพี่น้อง มันก็สิกรอบ เอาไปเฮ็ดห่อหมกมันก็สิแตกเนาะจ้า ก็ต้องเอาไปลนไฟก่อนให้มันเหี่ยว ให้มันเหี่ยวก่อนเด้อจ้า ให้มันอ่อนให้มันเหี่ยวก่อนเด้อจ้า เราก็เอาไปลนไฟก่อน เดี๋ยวต้องเราต้องค่อยไปหมกเด้อจ้า เพราะว่าถ้าเราบ่ลนไฟนี่ใบตองมันสิแตก มันสิหมกบ่ได้เด้อจ้าพี่น้อง ไก่ก็เป็นไก่เหลืองเด้อจ้า เดี๋ยวถ้าเบิ่งหน้าตานำกันเลยจ้า นี่เราก็เอาใบตอง ทุกอย่างเราบ่ได้ซื้อเด้อจ้าพี่น้อง เราเก็บเอาหลังบ้านเบิด เราซื้อแต่ไก่อย่างเดียวเด้อจ้า นี่ก็เอาใบมะขี้หูดเด้อจ้า ใส่ใบมะขี้หูดนำสิได้หอมๆแก้คาวจ้า ใส่หลายๆเลยจ้า นี่เราก็ไปเก็บเอาหลังบ้านเราทุกอย่าง ใส่แมงลักนำเด้อพี่น้อง ใส่แมงต้นแมงลักนำก็สิได้หอม ตะไคร้นำพี่น้อง เอาจากสวนหลังบ้านเบิดทุกอย่างเลยพี่น้อง ซอยๆๆแล้วก็ไปตำใส่ข้าวเบื่อ ตำใส่บักพริกพี่น้อง แล้วก็เอาตะไคร้ลงไปตำใส่เด้อจ้า ตำให้ข้าวเบื่อกับบักพริกแหลกก่อนเด้อจ้า นี่เลยจ้า ใกล้สิแหลกแล้ว เราก็เอาตะไคร้ที่ซอยไว้ลงไปใส่เลยจ้า แล้วก็ตำให้เข้ากันเลยจ้า ตำให้ละเอียด ตำให้เข้ากันเลยจ้า ตำลงไปจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายนัวหลายเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ใบมะขี้หูด แล้วก็อันผักนางตูหรือหรือว่าผักแมงบากลักนั่นแหละจ้า ใบแมงลักนั่นแหละจ้า แล้วก็ต้นหอมเด้อจ้า เราหั่น เราก็เอาลงไปคนๆคนๆเข้ากันเลยจ้า ให้มันหอมเด้อจ้า อันนี้ก็ไก่เป็นไก่เหลืองจ้า สับๆๆๆก่อนเด้อจ้าพี่น้อง สับให้มันละเอียดแล้วเราค่อยไปหมก นี่เด้อจ้า เอาลงไปตำใส่กันเลยจ้าพี่น้อง ตำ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 เข้ากันเลยพี่น้อง ตำให้มันเข้ากันคักๆเด้อจ้าพี่น้อง นี่เด้อจ้า ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้สิได้หมกแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่ได้กินเหิงแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนอยู่บ้านแม่เป็นคนหมกให้กินพี่น้อง ก็เลยสิมาลองเฮ็ดกินเองลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่เลยจ้ะ ตักใส่ใบตองเด้อจ้า ใบตองนี่เราก็เอาไปลนไฟก่อนเด้อจ้า ถ้าเราบ่ลนไฟนี่เราหมกบ่ได้มันสิแตกพี่น้อง มันสิรั่วพี่น้อง นี่เลยจ้า ทำการหมกเลยจ้า หมกเลยจ้า เลยจ้า เอาไม้ เอาไม้มาขัดจ้า มาลุ้นกันว่าเราสิได้จักหมกเด้อจ้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า มือใหม่เด้อจ้าเด้อ บ่รู้ว่าสิเป็นแนวใดพี่น้อง คลิปก็จักสิเป็นตาเบิ่งบ่เบิ่งก็ฝากเบิ่งให้แหน่เด้อจ้า นี่เลยจ้า เราก็นึ่งสุกแล้ว มาแกะเบิ่งดูจ้าพี่น้อง หน้าตาเป็นแนวใดหมกไก่ข้อย โอ้ยน้อ หมกไก่ข้อยหอมหอมพี่น้อง หอมใบมะขี้หูด หอมตะไคร้พี่น้อง หอมเข้ากันอำลำเลยพี่น้อง พู้นน่ะ เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง หอมพี่น้อง หิวข้าวแรงพี่น้อง อืม เป็นตากินคักพี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง